วันนี้เราจะมาแก้คณิตยัยไหล่มุ้ยกัน เป็นยังไง ไปดู
โอเค เรามาเริ่มกันเลย ค่ะ มาเรียนที่ข้อ 1 ก็คือเมนูร้านอาหารแห่งหนึ่งมีอาหารไทยทั้งหมด 12 อย่าง อาหารจีน 9 อย่าง อาหารเกาหลี 2 อย่าง และญี่ปุ่น 3 อย่าง หน้า East เนาะ แต่ว่าเราสามารถเลือกสั่งได้แค่ 1 อย่างเท่านั้น แสดงว่าข้อนี้เราต้องใช้การบวก เพราะว่าเราเลือกแล้วจบ เลือกแล้วได้กิน มันคือความเลิศ โอเค งั้นแปลว่าเราต้องเอา 12 บวก 9 บวก 2 บวก 3 คิดเลข เป็น 5 บวก 9 14 บวก 12 26 โอ้ เก่งเลิศ เข้าใจนะคะ ไปกันต่อ ก็คือข้อที่ 2 ก็คือนักเรียน 1 คนสามารถทำข้อสอบ 1 ข้อ เราสามารถเลือกจาก 5 ข้อ แต่ว่าแต่ละข้อมีตัวเลือกให้แค่ 4 ตัวเลือก จงหาวิธีที่ทำของนักเรียนคนนี้ทำข้อสอบ แสดงว่ายังไง เราเลือก 1 ข้อ ดังนั้นมี 5 ข้อให้เลือก แสดงว่าเราเลือกได้ 5 เราได้ 1 จาก 5 ข้อนี้เราจะใช้หลักการคูณ เพราะว่ามันเป็นขั้นตอน จากนั้น 1 ข้อเราเลือกได้อีก 4 ตัวเลือก แสดงว่าเราเลือกตอบได้ 4 ตัวเลือก แสดงว่าเป็น 5 คูณ 4 เท่ากับ 20 เก่งมากทุกคน ไปกันต่อ <coughs> มีนก 8 ตัว ต้นไม้ใหญ่ 3 ต้น จงหาวิธีที่นก 8 ตัวนี้ไปเกาะต้นไม้ 3 ต้น แสดงว่ายังไง มีนก 8 ตัวเราบอกเขียนก่อน 4 5 6 7 8 อะฮะ และนกทั้งหมดเนี้ย นกทุกตัวสามารถเลือกต้นไม้ได้ 3 ต้น ทุกตัว เท่ากัน แสดงว่าเป็น 3 คูณกัน 8 ครั้ง เราขี้เกียจคิดเลข แล้วก็เป็นตัวแม่เขียนว่า 3 กำลัง 8 นี่คือคำตอบจ้า เลิศ ถูก ไปกันต่อข้อ 4 ค่ะ ในการเลือกหัวหน้าห้องและรองหัวหน้าห้อง ตำแหน่งละ 1 คน จากผู้สมัคร 10 คน โอเค เราต้องเลือกทั้งหัวหน้าและก็รอง เราเขียนก่อนหัวหน้า รอง ก็คือหัวหน้าเราสามารถเลือกได้ 10 คน เราเขียน 10 คน เพราะเราเลือกแค่ 1 เนาะ โอเค จากนั้นเราจะไปเลือกรองหัวหน้า แต่ว่าอย่าลืมว่าเราเลือกหัวหน้าห้องไปแล้ว 1 คน แสดงว่าเราจะเหลือคนให้เลือกรองอีกแค่ 9 คนเท่านั้น แสดงว่าข้อนี้มีทั้งหมด 90 วิธี เก๋เนาะ เลิศ ไปกันต่อ ข้อที่ 5 มีหมวกทั้งหมด 7 แบบ จงหาวิธีที่มีคน 3 คนเลือกหมวกคนละ 1 ใบโดยที่ไม่ซ้ำแบบกันเลย โอเค เรามี 3 คน 2 3 ก็คือ 3 ท่านนี้จะเลือกหมวกคนละใบ คนละแบบ ก็คือคนที่ 1 ท่านเขาสามารถเลือกได้ทั้ง 7 แบบเลย เก๋ ก็คือแล้วก็ต่อไปคนที่ 2 เขาสามารถเลือกได้กี่แบบคะ เพราะว่าเขาสามารถเลือกได้แค่ 6 แบบ เพราะว่าคนที่ 1 อ่ะ เลือกไปแล้ว 1 แบบ โอเค โอเคแหละ หนูเข้าใจ แล้วก็คนที่ 3 สามารถเลือกได้แค่ 5 แบบ เพราะว่าคนที่ 2 เลือกไปแล้วอีกแบบหนึ่ง คิดเลขก็จะเป็น ติ๊กตอก ติ๊กตอก 210 วิธี พูดแล้วงงเหมือนกันนะ แต่ว่าฉันเชื่อว่าทุกคนเข้าใจเนาะพ่อเนาะ โหลด ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ ก็คือครอบครัวหนึ่งมีลูกทั้งหมด 4 คน อยากรู้รูปแบบเพศกำเนิด เพศกำเนิดมีแค่หญิง หญิง ชาย เรามีลูกทั้งหมด 4 คน อ่ะ เราเขียนก่อน 1 2 3 4 หญิงชายนับ ก็คือที่เกิดได้ 2 เพศเนาะ ก็คูณไปเลย 2 2 2 2 <coughs> เราก็จะเอา 2 มาคูณกัน 4 ครั้ง เท่ากับมีวิธีเกิดทั้งหมด 16 วิธี รูปแบบเพศทั้งหมด 16 วิธี โอเค ไปกันต่อจ้า จำนวนวิธีการตัดสินใจเพื่อชักชวนเพื่อน 4 คนมาทานข้าวที่บ้าน อ่ะ จะเหมือนกรณีของข้อที่ 6 แต่ว่าในข้อที่ 6 เป็นเพศ แต่ในข้อที่ 7 นี้จะเป็นไปกับไม่ไป เหมือนกันเลย งั้นข้อนี้ก็จะตอบ 16 เหมือนกัน that same ถูก ไปกันต่อข้อที่ 8 เลขโดด 5 ตัว 1 3 5 6 8 ก็คือเราจะเอาเลขโดดเนี่ยมาสร้างจำนวนคู่ที่มี 2 หลัก อ่ะ 2 หลักมีอะไรบ้าง มีหลัก 10 แอนหน่วย เลิศ อ่ะ หลัก 10 เป็นได้ทุกตัว เราก็จะเขียน 5 ไว้เนาะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าเขาต้องการสร้างจำนวนคู่ อ่ะ ใน 5 ตัวนี้มีตัวไหนเป็นคู่บ้าง อ่ะ โอเค เรามีแค่ 6 กับ 8 ที่เป็นจำนวนคู่ แสดงว่าหลักหน่วยเป็นได้แค่ 2 ตัวเท่านั้น ก็คือ 6 กับ 8 ดังนั้นเราจะมีทั้งหมด 10 จำนวนที่เป็นจำนวนคู่ 2 หลัก โอเค ต่อไป ข้อที่ 9 เลขโดด 5 ตัวเหมือนกัน แต่ว่ารอบนี้เราจะเอามาสร้าง 2 หลักที่มีค่ามากกว่า 50 อันไหนมากกว่า 50 บ้าง หลัก 10 จะมีได้แค่ 5 6 8 ก็คือ 3 ตัวเนาะ จากนั้นหลักหน่วยเขาไม่ได้ฟิกซ์ว่าเขาต้องการเลขคู่หรือเลขคี่ ดังนั้นเป็นได้ทั้งหมด 5 ตัว ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ 5 3 15 ถูก นี่แหละ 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 เลิศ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  เย่ โอเคค่ะ ไปกันต่อข้อที่ 10 ก็คือในการโยนลูกเต๋า 2 ลูกพร้อมกัน 1 ครั้ง จงหาวิธีที่ผลลัพธ์เท่ากัน โอเค เรามีลูกเต๋า 2 ลูก 1 ลูกมีกี่หน้า ลูกเต๋ามี 6 หน้าเนาะ ก็คือลูกที่ 1 สามารถออกได้ทั้ง 6 หน้าเลย ส่วนลูกที่ 2 เราต้องการให้ ให้ออกแต้มเหมือนลูกที่ 1 แสดงว่ามันสามารถมีแค่ 1 วิธีเท่านั้น เพื่อที่จะได้ให้เท่ากับลูกที่ 1 เก็ตไหม เก็ตแหละ เข้าใจ แสดงว่ามีทั้งหมด 6 วิธี ตามนั้นคือจบ โอเค มาจากข้อ 11 เนาะ มีผู้ชาย 2 คน ผู้หญิง 3 คน นำมายืนเป็นแถวยาวสามารถทำได้กี่วิธี โอเค เขาไม่ได้ fix อะไรเลย ไม่ได้ fix เพศ ไม่ได้ fix ตำแหน่ง แสดงว่าเราสามารถเป็น 2 กับ 3 มีแสดงว่ามี 5 คนเนาะ ก็จะเป็น 5 แฟก เพราะว่ายืนเรียงกัน แสดงว่าข้อนี้ตอบ 120 คิดเลขเก่งมากเลิศ ไปกันต่อ <coughs> ข้อ 12 มีชาย 2 หญิง 3 เหมือนกัน แต่ว่ารอบนี้เอายืนสลับกันคราวละ 1 คนเป็นแถวยาว ทำยังไง ยืนสลับกันก็จะเริ่มที่หญิงเนาะ หญิงก่อน เพราะว่าเราเป็นผู้หญิง หญิงแท้เลิศ หญิงชาย หญิง ชาย หญิง หญิงมี 3 คน แสดงว่าตำแหน่งที่ 1 อะ ตำแหน่งเนี้ยเราสามารถใส่ได้ทั้งหมด 3 คน ผู้ชายมี 2 คน แสดงว่าตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งแรก เราสามารถใส่ได้ทั้งหมด 2 คน จากนั้นตำแหน่งที่ 3 เป็นของผู้หญิง แต่เราใส่ตำแหน่งที่ 1 ไปแล้ว เราใส่ตำแหน่งเนี้ยไปแล้ว 1 คน แสดงว่ามันจะเหลือให้เราใส่แค่ 2 คน เก็ตไหม เก็ต ตำแหน่งที่ผู้ชายคนที่ 2 อ่ะ เราใส่ตรงนี้ไปแล้ว 1 คน แสดงว่ามันจะเหลืออีกแค่ 1 คนเท่านั้น เพื่อยืนตรงนี้ ผู้หญิงคนสุดท้ายก็คือกัน เพราะว่าเราใส่ไปแล้ว 1 คน ก็จะเหลือ 1 คนให้เราเลือก ติ๊กตอก ติ๊กตอก คิดเลข เลิศ 12 วิธี จ้า เก็ตเนาะ โอเค ต่อไป เรามีผู้ชาย 2 เหมือนเดิม แต่ว่ารอบนี้เราจะเอาผู้ชายทั้งหมดยืนติดกัน แล้วก็ผู้หญิงทั้งหมดยืนติดกันเป็นแถวยาว ทำยังไง มัดรวมเลย ก็จะเป็นชาย 2 คนยืนติดกัน เลิศ แล้วก็เป็นหญิง 3 คนยืนติดกัน ทำยังไงต่อ เราสามารถสลับกลุ่มได้ 2 ครั้งก็จะเป็น 2 แฟก จากนั้นยังไม่หมด เราสามารถสลับผู้ชายในก้อนนี้ได้อีก 2 รอบ เพราะว่ามี 2 คนเนาะ ก็จะเป็น 2 แฟกเหมือนกัน จากนั้นเราสามารถสลับผู้หญิงอะในก้อนเนี้ย มี 3 คนเราก็สลับได้ 3 รอบ ก็จะเป็น 3 แฟก เฮ้ย 3 แฟก คิดเลขออกมาก็จะเป็น 2 คูณ 2 คูณ 3 คูณ 2 ได้เท่าไหร่ 6 4 24 วิธี นี่แหละ นี่แหละตัวแม่ตัวมัม เลิศ 1 นี่ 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 เลิศ อ่ะ ต่อไปข้อ 14 จงหาจำนวนนับ n ที่สอดคล้องกับสมการเมื่อบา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 ยาวมาก ขออนุญาตขยับค่ะ ขออนุญาตต้องการพื้นที่ นี่ขออนุญาตขยับจ้าไปก็คือข้อนี้ในตอนสอบเราคิดไม่ออก อ่ะลด guideline คือการย้ายข้างสมการ โอเค เราจะมาย้ายข้างสมการกัน <coughs> ก็คือเราจะย้าย n ลบ n ลบ6 fac ขึ้นไปข้างบนและย้าย n fac ลงมาข้างล่าง เก็ตนะ ทุกคนเข้าใจตามนี้นะจ๊ะ ก็จะเป็น n ลบ6 fac ส่วนด้วย n ลบ7 fac คูณ7 fac ฝั่งนี้ก็จะเป็น n fac คูณไม่ส่วนด้วย n fac คูณ6 fac อ่ะจากนั้นเราจะถอย n ลบ6 fac ก็จะเป็น n ลบ7 fac เห็นอะไรไหม เราสามารถตัดได้ โอเค เราตัด n ลบ7 fac n ลบ7 fac ฝั่งนี้ตัดอะไรได้ ติ๊กตอกตัด n fac ได้เนาะก็ตัด n fac ต่อไปก็คือแถว ก็คือเราตัดแล้ว เราก็จะเหลืออะไรบ้าง เราจะเหลือ n ลบ6ส่วน7 fac เท่ากับอะไร เท่ากับอะไรก็ไม่รู้ส่วน6 fac 1ทำยังไงต่อ เราสามารถย้าย7 fac มันหารอยู่ เราย้ายขึ้นไปคูณ ก็จะเป็นยังไง n ลบ6เท่ากับ7 fac ส่วน6 fac เห็นอะไรไหม เราสามารถถอยหลังได้เนาะ ก็จะเป็น7คูณ6 fac อ่ะ ตัดได้ตัด เลิศชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับก็จะเหลือเป็น n ลบ6เท่ากับ7ย้ายข้างสมการเอาลบไปบวก ก็จะเป็น n เท่ากับ7บวก6ได้เท่าไหร่7บวก6ได้13จ้า That's it. This is the answer. Yeah. ข้อนี้ตอบ13นะคะทุกคน งงไหม ไม่รู้ ไปกันต่อ <coughs> ข้อ 15 เราจะหาวิธีเรียงตัวอักษรเนี้ยทั้งคำว่า mathematics เนี่ย โดยไม่คำนึงถึงความหมายเลยได้กี่วิธี ได้กี่จำนวนเนาะ เรามานับกันก่อนว่าคำว่า mathematics เนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวอักษร มีนับเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 มี 11 ตัวสามารถเราดังนั้นเราสามารถเรียงได้ทั้งหมด 11 fac แต่ยังไงมี keyword มาโดยไม่คำนึงถึงความหมาย โดยไม่คำนึงถึงความหมาย แสดงว่าแปลว่าอะไรไม่รู้แหละ แต่เขาบอกมาว่าต้องลบตัวซ้ำออก ตัวซ้ำในที่นี้มีทั้งหมดมี m 1 a 2 t 3แสดงว่าเราต้องลบตัวซ้ำออกทั้งหมด ก็จะเป็น2 fac คูณ2 fac คูณ2 fac แค่นี้คือจบ เลิศ ไปกันต่อ ข้อ 16 ค่ะ ก็คือมี 6 คน ในจำนวนนี้มี A กับ B รวมกันอยู่ด้วย เราจะจัดทั้งหมด 6 คนนี้เป็นวงกลม แต่ว่าเขาบอกว่าอยากให้ A กับ B อะยืนติดกัน A กับ B ยืนติดกัน แสดงว่าเรามัดรวมเป็น 1 ก้อนได้เนาะ ก็จะเป็น A กับ B ยืนติดกัน มี 6 คนใช้ไปแล้ว 2 เหลือ 4 ยืนเรียงเป็นวงกลมเลยจ้า เป็นวงกลมยาง โอเค สูตรของมันคือ n ลบ1แฟกเนาะ ก็เรามีทั้งหมด 5 ก้อน ก็จะเป็น 5 ลบ1แฟกคูณด้วย2แฟก เพราะอะไร เพราะว่า A กับ B สามารถสลับตำแหน่งกันได้เนาะ คิดเลขก็จะเป็นเท่าไหร่ 4 แฟกคูณ2แฟกเท่ากับ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 2 ข้อนี้ตอบเท่าไหร่จ๊ะ 12 4 48 เนาะ ลดลดลดปังปังปังเก๋เก๋เก๋นี่จ้า ไปกันต่อ ข้อ 17 มี 6 คนเหมือนกัน มี A กับ B เหมือนเดิม แต่ว่าเขาอยากให้ A กับ B ยืนแยกกัน ว้าวชีวิตมันเศร้าเนาะต้องแยกกันอยู่ โอเค มันก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วเราสามารถเอา A กับ B อะไปแทรกได้ทั้งหมด ตรงนี้ ตรงนี้เพราะเราไม่อยากให้เขายืนติดกันเลย เก็ตไหม เก็ต <coughs> จากนั้นสูตรก็คือสูตรเดิม แต่รอบนี้เรามีทั้งหมด 4 คน ก็จะเป็น 4 ลบ 1 แฟกแล้วยังไง เราสามารถแทรกได้ทั้งหมด 4 ตำแหน่ง 1 2 3 4 เรา A ลงไปแทรกได้ทั้งหมด 4 ตำแหน่ง จากนั้นเราแทรกไปแล้ว เราเอา A ลงไปแล้ว 1 ตำแหน่ง แสดงว่าจะเหลือแค่อีก 3 ตำแหน่ง เพื่อให้ B ลงไปแทรก โอเค จากนั้นคิดเลขเนาะ 3 คูณ 2 คูณ 4 คูณ 3 เท่ากับเท่าไหร่ 12 6 72 นี่คือคำตอบ ถูกต้องเลิศมาข้อ 18 อ่ะ มีเหมือนเดิม 6 คนมี A B ด้วย เออ เป็นวงกลม แต่ว่ารอบนี้เขาอยากให้ A กับ B ยืนตรงข้ามกัน มองหน้าเลิศมองหน้ากันเนาะ A กับ B ก็จะเป็นยังไง A กับ B แล้วเหลืออีก 4 เนาะ ก็จะเป็น 1 2 3 4 อ่ะ รอบนี้จะเป็นยังไง จะเป็น2ลบ1แฟกค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นตำแหน่งที่ A กับ B สามารถสลับกันได้นะ แล้วก็จะคูณ 4 แฟก เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ A กับ B สามารถสลับไปยืนได้เนาะ คิดเลขออกมาจะเป็น4แฟกเท่ากับ 24 นี่แหละคือคำตอบ เลิศไหมเลิศ ไปกันต่อ ข้อ 19 ค่ะ เราจะนำคำอักษรไม่นำฮะนำตัวอักษรในคำว่า success ไปสับเรียงเปลี่ยนเป็นคำใหม่ โดยไม่คำนึงถึงความหมายเหมือนกัน แต่ว่าตัวอักษร S กับ C เนี่ยต้องอยู่ติดกันทั้งหมด โอเค มี S กี่ตัว มี S 1 2 3 ตัว มี C ทั้งหมด 2 ตัว ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือมัดรวมเป็น 1 ก้อน โดยใช้หนังยาง อ่ะ เริ่มอยู่ด้วยกัน C ก็จะอยู่ด้วยกัน เหลือตัวอะไร เหลือตัว U กับตัว E ก็เรียงไปเลย ทำยังไงต่อ เรามี 3 เรามีไม่ใช่ 3 เรามี 4 ก้อนที่สามารถเรียงสลับกันได้ แสดงว่าอันเนี้ยเท่าเป็น 4 แฟก แล้วเรามี S 3 ตัวที่สามารถสลับกันได้ใน 1 ก้อน เราแสดงว่าเราต้องคูณอีก 3 แฟก และมี C 2 ก้อน 2 ตัวเนาะ ใน 1 ก้อน ก็แสดงว่าสลับกันได้อีก 2 แฟก แล้วไงต่อเขาบอกว่านี่คำนี้มาอีกแล้วค่ะ keyword ไม่คำนึงถึงความหมายแสดงว่าเราต้องลบตัวซ้ำออกก็จะเป็นลบตัว S 3 ตัวออกและตัว C 2 ตัวออกเนาะ ตัดกันได้เนาะขี้เกียจคิดตัดตัดตัด4แฟกเท่ากับเท่าไหร่เมื่อกี้ติ๊กตอกติ๊กตอกเท่ากับ 24 <coughs> เก๋หรือยัง มันเก๋ได้กว่านี้ไปกันต่อ ข้อสุดท้าย ของคลิปนี้เนาะ นำ success เหมือนเดิม แต่ว่ารอบนี้อยากให้ U กับ E อะติดกัน ไม่คำนึงถึงความหมายอีกแล้ว มาเริ่ม U กับ E ติดกันก็มัดรวมด้วยหนังยางแกงเลยจ้า มัดเลย เหลืออะไรอีก เหลือ S 3 C 2เนาะก็เขียนไป S C C โอเค มานับกันว่าเราสามารถสลับได้กี่ตำแหน่งเป็น 1 2 3 4 5 6อ่ะ เราสามารถสลับได้ 6 ตำแหน่งแสดงว่าอันนี้เป็น 6 แฟก และยังไงต่อ เราสามารถสลับ U กับ E ได้ใน 1 ก้อน แสดงว่าเราต้องคูณ 2 แฟกเข้าไป จากนั้นเขาบอกนี่ keyword มาอีกแล้วค่ะ ไม่คำนึงถึงความหมาย แสดงว่าต้องลบตัวซ้ำออก ก็คือลบ C ออก ไม่ใช่ C S ออก 3 แฟก เพราะมี 3 ตัว และ C อีก 2 แฟก เพราะมี 2 ตัว จากนั้นเราก็จะตัดกันนะคะ แล้วก็คิดเลขเราถอยอะไรดี ถอย 6 เนาะ 6 คูณ 5 คูณ 4 คูณ 3 แฟก ส่วนด้วย 3 แฟกตัดกัน จากนั้นคิดเลข 5 4 20 6 12 นี่ 120 วิธีลดหรือยัง ลดได้อีกไหมโอเค ตามนั้นจบ ขอบคุณที่มารับชมรับฟังจากคนที่สอบตกคณิตแต่ว่ามาสอนคณิตนะจ๊ะ